เส้นพาสต้ามีหลากหลายรูปแบบนะครับ หลายๆคนก็จะมีคำถามว่าเส้นพาสต้ามีส่วนประกอบของไข่หรือเปล่า คำตอบก็คือส่วนใหญ่แล้วนะครับ ไม่มี แต่รุ่นไหนที่มีส่วนประกอบของไข่นะครับ บนแพ็กเกจจิ้งของเขาจะมีรูปไข่อยู่ด้วยครับ พาสต้าแบบที่ไม่มีไข่ของ Agnesi นะครับ จะมีหลากหลายมากทีเดียวครับ กลุ่มแรกที่เราจะพูดถึงคือรุ่นคลาสสิกครับ เป็นกลุ่มที่อยู่ในแพ็กเกจจิ้งที่เราจะเห็นคุ้นเคยนะครับ แล้วก็เห็นได้ทั่วไปเลยนะครับ โดยแต่ละรูปทรงนะครับจะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกัน และเพื่อให้ง่ายขึ้นเราก็จะมีหมายเลขกำกับไว้หลังชื่อด้วยครับ เริ่มกันที่พาสต้าเส้นยาวก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มจากเส้นที่มีชื่อว่าคาเปลินีหมายเลขหนึ่งครับ พาสต้าเส้นกลมขนาดเล็กที่สุด หรือที่เรียกกันว่า Angel Hair นะครับ จะใช้เวลาต้มน้อยมากเพียงแค่ สอง นาทีเท่านั้น สปาเกตตินี่เบอร์สอง พาสต้าเส้นกลมขนาดกลาง จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าคาเปลินี่เล็กน้อย แต่เล็กกว่าสปาเกตตี้ สปาเกตตี้เบอร์สาม พาสต้าเส้นกลม เป็นขนาดมาตรฐานนะครับ เป็นพาสต้าที่ได้รับความนิยมที่สุดครับบูคาตินี่เบอร์หก พาสต้าเส้นกลม มีรูกลวงตรงกลางตามชื่อ เพื่อให้ซอสเข้าเนื้อได้มากขึ้น ลิงกวินี่เบอร์สิบ พาสต้าเส้นแบนที่ให้ความอร่อยในอีกรูปแบบ เฟตตูชินี่แฟลต จะเป็นพาสต้าเส้นแบนนะครับ มีขนาดใหญ่กว่าลิงกวินี่ และ Agnesi นะครับ ยังเพิ่มความพิเศษให้กับเส้นตัวนี้มากขึ้นไปอีกระดับ โดยการมีรอยหยักบนเส้นเพื่อให้จับเกาะติดซอสได้มากยิ่งขึ้น มากันที่พาสต้าแบบเส้นสั้นกันบ้างนะครับชิฟเฟอรี่ริกาติเบอร์ห้าสิบ เป็นพาสต้าข้องอ คนไทยจะคุ้นเคยกันในนามของมักกะโรนีนะครับ มีรูกลวงที่ตรงกลาง พิเศษด้วยรอยหยักรอบเส้น เพื่อช่วยให้จับซอสได้ดียิ่งขึ้นครับ ชิฟเฟอรินีริกาติเบอร์สามสิบแปด พาสต้าข้องอขนาดเล็ก เป็นเส้นที่นิยมนำมาใช้ในการทำเมนูซุป เอลิเก้เบอร์ห้าสิบหก พาสต้าเกลียวเล็กที่ช่วยจับซอสได้ดีด้วยร่องเกลียว เอลิเก้ไตรคัลเลอร์เบอร์หกห้าหก พาสต้าเกลียวเล็กที่เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการด้วยสีเขียวของผักโขม สีส้มของมะเขือเทศ และสีเหลืองของข้าวสาลีดูรัม ฟูซิลลี่เบอร์เจ็ดสิบแปด เป็นพาสต้าเกลียวขนาดใหญ่อร่อยได้เต็มคำ เพนเน่ริกาเต้เบอร์สิบเก้า พาสต้าปากตัดมีรอยหยักรอบเส้น ซึ่งชื่อที่ตั้งนะครับ มาจากปลายตัดเฉียงของพาสต้าที่ดูคล้ายกับปากกานั่นเองครับ เพนเนเต้ริกาเต้เบอร์แปดสิบเจ็ด พาสต้าปากตัดที่มีขนาดเล็กกว่าเบอร์สิบเก้า ฟาฟาเล่เบอร์หกสิบเอ็ด พาสต้ารูปทรงผีเสื้อตามชื่อนั่นเองครับ ริกาโตนี่เบอร์สี่สิบเก้า พาสต้าทรงกระบอกที่มีรอยหยักโดยรอบ ช่วยให้รสชาติเข้าเนื้อได้ดีมากขึ้น เชลเรนทานี่เบอร์เก้าสิบสาม พาสต้าเกลียวที่มีรูตรงกลางเส้น และยังมีรอยหยักโดยรอบ ช่วยให้รสชาติเข้าเนื้อได้ดีมากทีเดียวครับ มาถึงเส้นพิเศษนะครับ ตักเลียตาเล่เมซาเน่ ตัวเส้นนะครับจะใช้เทคนิคพิเศษในการผลิตขดเป็นรังนกเพื่อกันเส้นแตกหักแต่เมื่อนำไปต้มเส้นจะคลายออกเป็นเส้นตรงเองครับราซันญ่านะครับเป็นพาสต้าแบบแผ่นของ Agnesi เนี่ยเน้นที่ความสะดวกพร้อมอบได้ทันทีไม่ต้องนำเส้นไปต้มก่อนซึ่งนับว่าช่วยให้การทำเมนูนี้ง่ายมากขึ้นทีเดียวครับเพราะว่าการต้มแผ่นลาซานญ่าเนี่ยจะค่อนข้างยุ่งยากกว่าการต้มเส้นรูปทรงอื่นเพราะว่าแผ่นเนี่ยจะชอบจับตัวติดกันเคล็ดลับเนี่ยนะครับมีอยู่นิดเดียวก็คือเวลาที่เราจะทำนะครับเราจะต้องทาซอสให้ทั่วตัวแผ่นลาซานญ่าแห้งของเราไม่เช่นนั้นนะครับเวลาที่อบเนี่ยครับส่วนที่ไม่โดนซอสจะมีลักษณะที่แข็งกรอบจากรุ่นมาตรฐานรุ่นต่อไปของเราคือรุ่นบรอนโซจัดได้ว่าเป็นรุ่นซุปเปอร์พรีเมียมตัวเส้นหนึบกว่าเดิมแถมจับตัวซอสได้ดียิ่งขึ้นและอีกความพรีเมียมของเส้นรุ่นนี้ก็คือการใช้แม่พิมพ์บรอนซ์ที่ทำให้ผิวพาสต้าไม่เรียบช่วยให้จับตัวซอสได้ดียิ่งขึ้น รวมทั้งยังเพิ่มความหนาให้กับตัวเส้นเพื่อให้ได้เนื้อสัมผัสแบบ al dente ที่ดีขึ้นไปอีกระดับเส้นบรอนโซทุกรุ่นบรรจุในบรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ นอกจากความพรีเมียมของตัวเส้นแล้วยังช่วยรักโลกอีกด้วยครับสำหรับเส้นรุ่นบรอนโซจะมีเส้นสปาเกตตี้เพนเน่และอินสลาตอนเดซึ่งรวมพาสต้าสวยๆสี่แบบในกล่องเดียวกันรุ่น Quick Cook นะครับเป็นนวัตกรรมที่ต้มเส้นสปาเกตตี้เบอร์สามขนาดมาตรฐานได้ไวภายในสามนาทีเท่านั้นและยังคงความเหนียวนุ่มหนึบแบบพาสต้าอิตาลีทำได้หลากหลายเมนูเหมือนเดิมเพิ่มเติมนะครับก็คือความไวขึ้นนั่นเองเรียกว่าตอบโจทย์คนที่ชอบความอร่อยแบบเร่งด่วนได้อย่างดีทีเดียวครับและสำหรับ Agnesi Quick Cook Spaghetti เบอร์สามนะครับมีให้เลือกสองไซส์ด้วยกันนะครับห้าร้อยกรัม สองร้อยห้าสิบกรัมรุ่นโฮลวีตนะครับเป็นรุ่นที่อุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่เพื่อช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายและรักษาสมดุลของร่างกาย Agnesi Pasta Whole Wheat เป็นพาสต้าที่มีเส้นใยอาหารสูงในขณะที่ไขมันและน้ำตาลต่ำครับ รุ่นนี้นะครับเราจะมีเส้นสปาเกตตี้และเส้นเพนเน่ครับ เส้นพาสต้าแบบที่มีไข่เฟสตโยล่าเป็นพาสต้าที่มีส่วนผสมของไข่ไก่สดเกรด A ให้เนื้อสัมผัสนุ่มอร่อยในแบบโฮมเมดและถ้าลองสังเกตที่ผิวเส้นถูกออกแบบมาให้ดูเหมือนมีเศษแป้งเคลือบอยู่บางๆนี่คือความใส่ใจที่ต้องการสื่อว่าเนื้อสัมผัสของพาสต้ารุ่นเฟสตโยล่านั้นนุ่มอร่อยในสไตล์โฮมเมดสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะมีเส้นตักเลียตาเล่เฟตตูชินีและลาซานญ่าครับจากที่เล่ามานะครับจะเห็นว่ามีหลากหลายรูปแบบหลากหลายรูปทรงมากทีเดียวเรียกว่ารับประทานกันได้ไม่มีเบื่อนะครับแล้วก็หาซื้อได้อย่างสะดวกสบายครับที่สำคัญอายุการจัดเก็บก็ยาวนานนะครับและไม่ใช่ว่าเส้นพาสต้าอะไรก็ได้นะครับที่จะทำอาหารได้อร่อยต้องเป็นเส้นคุณภาพของ Agnesi ครับเพราะว่า Agnesi คือพาสต้าคุณภาพต้นตำรับแท้จากประเทศอิตาลี ไม่ว่าเมนูเส้นไหนๆนะครับ ก็อร่อยได้ง่ายๆด้วย Agnesi ครับ